ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ช่อง Thundyzchannel วันนี้ผมก็มีหนังจะมาสปอยให้ฟังเรื่อง The Host ฉายในปี 2020 เป็นเรื่องราวในช่วงกักตัวโควิด มีกลุ่มเพื่อน 6 คนทำพิธีสื่อสารติดต่อกับวิญญาณ ผ่านโปรแกรมZoom แต่ดันมีใครคนหนึ่งทำพิธีพลาด จนทำให้ผีหลุดออกมาจากพิธี และเริ่มไล่หลอกหลอนฆ่าคนผ่านออนไลน์ไปเรื่อยๆทีละคน ก่อนจะไปรับชมสปอยผมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หน่อยนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ หนังได้เริ่มเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่งชื่อเฮลี่ เธอ call หาเพื่อน ชื่อเจมม่า พวกเธอได้นัดกันว่าจะทำอะไรบางอย่างกันในวันนี้ จากนั้นก็มีเพื่อนๆเข้ามาอีก 3 คน มี เลดีน่า เอมม่า แล้วก็แคโรไลน์ ซึ่งพวกเธอเนี่ยก็คุยไปขำไปอย่างสนุกสนาน เหมือนเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน แต่แล้วแฟนของเลดีน่าเขาก็ดูไม่ค่อยพอใจที่พวกเธอคุยกันเสียงดังหรืออะไรสักอย่าง แล้วได้ทำเป็นกระแทกของใส่แล้วขอตัวไปข้างนอก ทำให้พวกเพื่อนๆที่เห็นอย่างนั้น ก็ถึงกับเหวอกันไปเลย และคิดว่าเธอคงมีปัญหาส่วนตัวกับแฟนอยู่ แต่เลดีน่าเธอก็กลับมาพูดคุยแบบปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็มีเท็ดดี้เพื่อนคนสุดท้ายที่เข้ามาคุย ต่อมาก็มีเซแลนเธอเป็นคนนำทำพิธีติดต่อกับวิญญาณ ซึ่งเจมม่าเนี่ยเธอก็ถามนะ ถ้าติดต่อกับสัตว์เลี้ยงที่ตายไปแล้วได้ไหม เซแลนเธอก็บอกว่าทำได้หมด ก่อนจะเริ่มพิธี เซแลนก็ให้พวกเขาว่าจุดเทียนคนละแท่ง เธอก็บอกว่าการสื่อสารวิญญาณเนี่ยพวกเธออาจจะรู้สึกได้จากหลาย ๆ อย่าง เช่นการมองเห็นต่อหน้า หรือเห็นในความรู้สึก หรือได้ยินจากเสียงเคาะโต๊ะ เนื่องจากที่ทุกคนไม่ได้อยู่ด้วยกัน เซแลนก็บอกวิธีว่าให้พวกเขาเนี่ยจินตนาการว่านั่งล้อมวงกันอยู่ โดยมีเชือกผูกต่อกัน แล้วถ้าใครอยากจะออกจากพิธีให้นึกถึงว่าเราใช้กรรไกรตัดเชือกนั้นออก ก็จะตัดการเชื่อมต่อวิญญาณ แล้วพวกเขาก็จะเริ่มพิธีกัน โดยให้ทุกคนหลับตา และนึกถึงว่าพวกเขากำลังนั่งล้อมกันเป็นวงกลม และมีเชือกผูกต่อกัน แต่ยังไม่ถึงไหน เท็ดดี้ที่ดูไม่ค่อยจะเชื่อกับเรื่องพวกนี้ แฟนเขาก็เข้ามาหยอกล้อเล่นกันอย่างสนุกสนาน แถมแฟนเขาเนี่ยยังเป่าเทียนดับอีก แล้วแฟนเขาก็บอกว่าเท็ดดี้ต้องไปแล้ว และปิดกล้องไป พวกเธอนี่ก็งงกันหมด แต่เซแลนเธอก็บอกว่าไม่ต้องมาสนใจ แล้วทำพิธีกันต่อ และเซแลนเธอก็พูดเรียกวิญญาณต่างๆนานา จนทำพิธีเสร็จ เซแลนเธอก็ถามคนอื่นว่ามีใครรู้สึกอะไรบ้างไหม ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ดูเฉยๆ จนเซแลนเธอเริ่มเห็นอะไรแปลกๆที่ข้างหลังเลดีน่า แต่บางคนเนี่ยก็มองไม่เห็นนะ จากนั้นก็มีเสียงคนทุบโต๊ะ เสียงนี้เป็นแบบ พวกเธอไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน เซแลนก็เลยพูดกับวิญญาณว่า ถ้าเราสื่อสารกันได้เนี่ย ขอให้วิญญาณทุบโต๊ะอีกทีหนึ่ง แล้วมันก็มีเสียงคนทุบของมาอีก2ที เสียงมันก็มาจากข้างหลังของเซแลน แต่มันก็เป็นแค่เสียงของคนมาส่งอาหารมาเคาะประตูหน้าห้องเธอ ทุกคนนี่ก็โล่งไปเลยนะเพราะคิดว่าตอนแรกเป็นเสียงเคาะจากวิญญาณ เซแลนเธอก็ขอตัวไปแป๊บหนึ่งแล้วเธอก็กลับมา และจากนั้นเฮลี่เธอก็รู้สึกว่าเหมือนมีมือมาวางอยู่บนไหล่เธอ และเจมม่าอยู่ๆก็ร้องกรี๊ดออกมาด้วยความตกใจเธอบอกว่ามีบางอย่างแตะที่คอของเธอเซแลนก็บอกให้เจมม่าถามเลยว่าผีคือใคร เจมม่าเธอก็พูดถามและเธอก็รู้สึกในใจว่าผีชื่อแจ็ค เธอก็เล่าว่าแจ็คเป็นเพื่อนสมัยเรียนและเป็นคนดีมากแต่แจ็คได้ฆ่าตัวตายไป จากนั้นไม่กี่วินาทีเซแลนกำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่อยู่ๆของข้างหลังเธอก็หล่นและกล้องเธอก็ดับไป ทีเนี้ยพวกเธอก็ทำอะไรกันไม่ถูกและคิดว่าคงเป็นเพราะการเชื่อมต่อไม่ดีส่วนเจมม่าที่จริงเธอก็แค่แกล้งทำเป็นรับรู้อะไรประมาณนี้พวกเพื่อนเธอนี่ก็โล่งอีกเพราะคิดว่าเจมม่าเห็นอะไรจริงๆระหว่างที่พวกเธอรอเซแลนเข้ามาต่างคนก็ต่างออกไปทำธุระส่วนตัวเจมม่ากลับมาเธอก็ได้ทำเทียนดับและจุดขึ้นมาใหม่ และแกล้งพูดว่าเธอได้ยินวิญญาณเรียกชื่อเฮลี่จนเฮลี่รำคาญและว่ากลับไป พวกเขาก็ได้เถียงกันคือทุกคนเนี่ยก็ต่างคนต่างพูดอะไรกันไปเรื่อย จนอยู่ๆเฮลี่ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงเก้าอี้ของเธออย่างแรงจนไปถึงหน้าประตูห้องทำให้เพื่อนทุกคนเนี่ยเหวอไปเลย เฮลี่เธอตื่นเต้นมากและคิดว่าเธอกำลังติดต่อกับวิญญาณได้แล้วแต่จากนั้นก็มีเสียงเหมือนคนมาเคาะกำแพงที่บ้านของเฮลี่เธอเลยบอกให้เพื่อนๆนะเร่งเสียงขึ้นแล้วได้หยิบโทรศัพท์ไปเดินสำรวจในบ้าน แต่ก็ไม่เจออะไรเธอก็บอกสงสัยวิญญาณนะไม่ได้อยู่ที่นี่มั้ง จากนั้นก็มีเสียงดังมาจากในห้องของแคโรไลน์เธออาศัยอยู่กับพ่อนะและเธอก็คิดว่าเป็นเสียงของพ่อหรือเปล่าเธอเลยออกไปดูแต่ก็ไม่เจอใครและมีเสียงดังมาจากห้องใต้หลังคาเธอเลยจะปีนขึ้นไปดูจะตัดสินใจอยู่สักพักแต่ก็ไม่กล้าขึ้นและเดินกลับไปที่ห้องมาเอาไม้เซลฟี่เธอลองเปิดแฟลชส่องให้พวกเพื่อนๆเธอดูพวกเพื่อนๆเธอก็ได้เห็นขาของใครบางคนลอยอยู่เหนือพื้นทุกคนก็เริ่มกลัวและตกใจคาโรไลน์เธอเลยวิ่งกลับมาที่ห้องแล้วมานั่งร้องไห้แต่จากนั้นเฮลี่เธอก็เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่ยืนอยู่หน้าห้องแต่พวกเพื่อนเธอไม่มีใครเห็นเลยเธอเลยเดินไปหยิบกล้องโพลารอยด์มาถ่ายในภาพที่ออกมาลางๆก็เห็นเหมือนเป็นคนผูกคอตายและจากนั้นอยู่ๆแก้วในห้องของเอมม่าก็แตกทุกคนก็คิดว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องตลกแล้วและให้เฮลี่ติดต่อกับเซแลนด่วน เฮลี่เธอก็โทรหาเซแลน เซแลนก็รับสายแล้วบอกว่าอินเทอร์เน็ตของเธอมีปัญหาเธอก็บอกให้ทุกคนนะไม่ต้องกังวลเซแลนก็บอกว่าเจมม่าติดต่อกับคนชื่อแจ็คได้ใช่ไหมและให้เจมม่าถามเขาเลยทุกคนก็เลยบอกเซแลนไปว่าแจ็คที่เจมม่าพูดถึงเนี่ยเธอแค่แกล้งเล่นน้ำเสียงของเซแลนก็เปลี่ยนไปแล้วเธอก็บอกว่าเธอบอกแล้วนะว่าอย่าลบหลู่วิญญาณเพราะที่เจมม่าทำคือการสร้างบุคคลขึ้นมาเพราะที่เธอพูดไปเนี่ยว่าเห็นคนชื่อแจ็คผูกคอตายมันเลยทำให้มีวิญญาณอื่นมาสวมรอยเป็นคนชื่อแจ็คที่ผูกคอตายจริงๆและเซแลนก็บอกอีกว่ามันไม่ใช่เรื่องดีแล้วเพราะเจมม่าได้พูดเหมือนเป็นคำเชิญวิญญาณเข้ามาแล้วเธอก็ได้บอกให้ทุกคนขอขอบคุณวิญญาณนี้ซะและทำพิธีจบโดยให้พวกเธอนึกถึงเหมือนตอนเริ่มทำพิธีเซแลนก็ได้ให้ทุกคนพูดถามวิญญาณว่า วิญญาณมีอะไรจะติดต่อพวกเราไหม ถ้ามีให้เคาะหนึ่งที แต่ถ้าไม่ให้เคาะสองที แต่มันก็ไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้นเลย เซแลนก็เลยได้ให้พวกเธอพูดประมาณว่าวิญญาณเนี่ยมาดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ พอพวกเธอพูดจบ ไฟในห้องของพวกเธอก็มีอาการแปลกๆ และสายของเซแลนก็ตัดไป เฮลี่พยายามติดต่อก็ติดต่อไม่ได้ เฮลี่ก็เลยบอกทุกคนนะให้ใจเย็นๆ และพยายามจินตนาการถึงกรรไกรที่จะมาตัดเชือก เพื่อเป็นการปิดพิธี ทุกคนพยายามทำและเป่าเทียนให้ดับจนทำสำเร็จ ทุกคนนี่ก็โล่งมากนะเพราะคิดว่าทำพิธีเสร็จแล้ว เรดิน่ามาโทรหาแฟนเธอ แต่เสียงโทรศัพท์ก็ดังมาจากห้องน้ำ เธอก็คิดว่าแฟนเธอลืมโทรศัพท์ไว้แต่ตัวออกไปข้างนอก และพวกเธอก็จะเลิก call กัน แต่เฮลี่เธอก็บอกว่าให้รอเรดิน่ากับคาโรไลน์กลับมาก่อน แต่อยู่ๆกล้องของคาโรไลน์ก็มีเหตุการณ์แปลกๆ จากนั้นกล้องของเธอก็ได้ตัดขาดการเชื่อมต่อไป ส่วนเอมม่าปกติเธอชอบเล่นฟิลเตอร์ในกล้อง เธอเปิดกล้องหลังดู อยู่ๆก็เห็นว่าฟิลเตอร์กล้องเนี่ยมันดันไปขึ้นบนพื้นที่ว่างๆ เสมือนว่ามีคนยืนอยู่ตรงนั้น เธอก็เลยลองเอาแป้งมาโรยๆดู แต่ก็ไม่เจอใคร แต่จากนั้นก็ได้มีรอยเท้าเดินเข้ามาใส่เธอ เธอได้วิ่งหนี และภาพก็ทำให้เห็นประมาณว่าเอมม่าถูกใครบางคนอุ้มจนตัวลอย แล้วปล่อยตัวเธอลงมา เธอตกใจมากแล้ววิ่งเข้าไปในผ้าห่ม เรดีน่ากำลังยืนโทรหาแฟนเธออยู่ อยู่ๆก็มีศพแฟนเธอลอยตกลงมาในห้อง เธอก็ตกใจมากและพยายามจะวิ่งหนีออกจากบ้าน แต่ก็ถูกวิญญาณลากเข้าไป จากนั้นกล้องของเธอก็ตัดไป แคโรไลน์ได้กลับเข้ามาในกล้อง เธอก็ได้โดนวิญญาณจับหัวเธอฟาดกับโต๊ะจนเลือดสาด และกล้องเธอก็ดับไป เฮลี่ก็พยายามโทรหาเซแลน แต่อยู่ๆเก้าอี้ของเธอก็ถูกดึงจนล้ม แล้วก็โดนอะไรบางอย่างลากเธอออกไปนอกห้อง เจมม่าที่บ้านอยู่ใกล้ๆ เธอรีบวิ่งออกไปดูเฮลี่ ทำให้เหลือเอมม่าที่อยู่ในกล้องคนเดียว เท็ดดี้ก็ได้ call มา และถามทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง แต่อยู่ๆบ้านของเขาก็ไฟดับ เขาเลยเดินสำรวจบ้านไปเรื่อย กล้องก็ได้มาจับภาพวิญญาณ ทำให้เขาตกใจมากและพยายามจะวิ่งหนี เขาวิ่งมาจนมาเจอแฟนเขาอยู่นอกบ้าน ก็มาเห็นภาพที่แฟนเขาเนี่ยถูกอะไรบางอย่างลากลอยขึ้นไปบนอากาศ และหักคอตกน้ำตาย เท็ดดี้ตกใจและกลัวมาก และเปิดไฟแช็กดูเพราะมันมืด แต่สุดท้ายเขาก็โดนอะไรบางอย่างดึงอย่างแรง จนเขาสลบ แล้วไฟแช็กเนี่ยก็ได้มาเผาไหม้ตัวเขาจนกล้องดับไป จากนั้นเอมม่าที่เหลืออยู่คนเดียว เธอก็ได้ยินเสียงคนมาทุบประตู และประตูเนี่ยก็ได้เปิดออก เธอโยนผ้าใส่ ไอ้ผ้าเนี่ยมันก็เหมือนไปคลุมกับใครบางคนอยู่ทำให้เธอตกใจมาก แล้ววิ่งหนีตกระเบียงบ้านตาย เจมม่าวิ่งมาถึงบ้านเฮลี่ แต่ก็ไม่เจอใคร แต่อยู่ๆก็มีขวดแก้วลอยมาใส่หัวเธอทำให้เธอเจ็บและล้มลงไป แต่เธอไม่เป็นอะไรมาก และหยิบกล้องของเฮลี่ขึ้นมาถ่าย เธอตามหาเฮลี่อยู่สักพัก ก็มาเจอเฮลี่แอบอยู่ใต้โต๊ะในห้อง พวกเธอจะเดินออก แต่เก้าอี้ที่อยู่หน้าห้องเนี่ย มันก็ขยับเหมือนมีคนนั่งอยู่ เฮลี่เลยเอากล้องโพลารอยด์มาเดินถ่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็มีผีพุ่งออกมา แล้วหนังก็จบ สรุปท้ายเรื่องวัยรุ่น 6 คนได้ทำพิธีติดต่อวิญญาณ แต่ดันมีคนในกลุ่มนี้ติดเล่นเลยทำให้สร้างบุคคลหนึ่งขึ้นมา คือวิญญาณตัวอื่นมาสวมรอยและไล่ฆ่าพวกเขาทีละคน ซึ่งตอนจบเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าเฮลี่กับเจมี่เนี่ยตายหรือเปล่า คือหนังเรื่องนี้ผมว่ามันก็แปลกดีนะ ทั้งการนำเสนอและพล็อตเรื่อง คือภาพทั้งเรื่องเนี่ยมันก็เหมือนฉายจากโทรศัพท์ แล้วสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับผมผมให้คะแนน8เต็ม10เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หน่อยนะครับ ถ้าใครอยากฟังสปอยเรื่องอะไรนี่ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ